ให้รายได้มันเพิ่มพูนมากขึ้น บอกเลยนะครับว่าในเมืองไทยเนี่ยมันสามารถทำให้เป็นเงินเป็นทองได้ อย่างสปอนเซอร์ที่เราเห็นเนี่ยหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยเป็นไปได้เหรอสามสิบล้าน เราเป็นบริษัทมหาชนนะ เราไม่กล้าผิดแม้กระทั่งตัวเลขตัวเดียว ซึ่งเราอาจจะหลุดจากตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ เพราะฉะนั้นจงเชื่อนะครับว่าคนไทยทำมาหากินเก่งและทำธุรกิจเก่ง เพียงแค่รอจังหวะและเวลาผมขอจังหวะนี้ มาช่วยกันพัฒนา Miss Universe Thailand ให้เป็นเนื้อเป็นหนัง ให้เป็นเงินเป็นทองเพื่อ support นะทางคุณแอนทาง เจ เค เอ็น แล้วก็ Miss Universe อันนี้พูดด้วยความจริงใจ ที่ผมเข้ามาเนี่ย Miss Universe อย่างหนึ่งไม่ใช่ Miss Universe Thailand อย่างเดียว หลังจากเราคุยไปคุยมา บางทีเราก็กลับไปนั่งคิด เออทำไมเรารู้สึกประทับใจและสงสาร ผมใช้คำนี้เลยนะ เออทำไมเราจะต้องวุ่นวายอยู่คนเดียวเราจะต้องทำไมคุณแอนจะต้องเอาทุกอย่างใส่หัวขนาดนี้ทำไมจะต้องต่อสู้ทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะฮะแมงแมงโมแมงเมานะฮะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้แล้วคุณแอนเองเนี่ย ก็ อาจจะไม่เข้าใจอ่ะคนพูดจะเป็นบ้างอะไรบ้างเรารู้สึกว่า มันแบบย่ำแย่นะฮะเราก็เลยอยากจะบอกคุณแอนตั้งแต่นั้นว่าคุณแอนทุกครั้งที่เราไปแอบเจอกัน คุณแอนอย่าไปสนใจเยอะ คุณแอนปล่อยตัวสบายๆทำงานให้สนุกนะ ไม่ต้องไปตอบโต้สื่อ ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรที่มันที่มันเป็นแบบขยะ อันเนี้ยมันคือความรู้สึกมากกว่าคำว่าเพื่อน มันคือความรู้สึกมากกว่าว่าเฮ้ยเราพร้อมจ่าย เรามีความรู้สึกว่าเราอยาก support เพราะว่าเขามีของดี เขามีทิศทางดี เขามีความเก่ง แต่ เหมือนพวกขยะจะลอยมาหาเขาอยู่เรื่อย ก็เลยบอกให้เขาทิ้งพวกขยะลงไปบ้างอันเนี้ย
หลายคนมองว่า
เอ็ม ยู ในยุค ร้อยแปดสิบล้านบาทตรงนี้จะเอาไปทำอะไรต่อครับ
อะไรนะฮะ
ร้อยแปดสิบล้านจะทำอะไรต่อ
คุณแอนคุณแอน
เอาไปช่วยเหลือเด็กค่ะ
เราเป็นนางงาม
สร้างการศึกษา
เราเป็นนางงาม
เพื่อความเจริญของประเทศ
ขอบคุณ
อะไร
ก็ไปชำระกันเลยค่ะ
เอาค่ะ
เอาไป ดำเนินการทางธุรกิจต่อ
อ่า
ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าประเทศทั่วโลกนะคะที่ชำระเข้ามาก็ถือว่าเป็นรายรับบริษัทที่ก็มีกระบวนการในการทั้ง นำไปพัฒนาขยายงานต่อแล้วก็นำไปชำระในสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ
พี่ณวัฒน์คะเดี๋ยวเราต้องถ่ายที่พี่ณวัฒน์บอกว่าเห็นใจคุณแอนจะเข้าไปช่วยพี่ณวัฒน์มีอยากจะ
เอ็ม ยู มิสยูนิเวิร์สอ่ะ
เอ็มยูใหญ่
เหมือนคนมองว่าเราจะ
เป็นเจ้าภาพไหมคะอาสาเป็นเจ้าภาพเลยไหมจัดแทน
จะ สามารถอยู่ในหุ้นเลยไหมเป็นเจ้าของได้ไหม
ยังฮะเราคงไม่ได้คิดไปไกลถึงขนาดนั้นนะเป็นว่ารอทีละ
ช่วย
step นะฮะถ้าเราทำได้แล้วเราคิดว่าเรา cooperate กันแล้วเราทำให้เกิดผลดีทั้งคู่ มันก็อาจจะเป็นไปได้ในอนาคต แต่ณตอนนี้ยังไม่มีอะไร แต่สำหรับเจ้าภาพเนี่ยก็ได้คุยกันในเบื้องต้นอยู่ระหว่างการศึกษาเนาะเพราะว่าคุณแอนเอง เขามีความคิดอยู่ค่อนข้างชัดเจนเห็นไหมครับบนเวทีก็จะพูดถึงเรื่องประเทศไทย เรื่องการท่องเที่ยว เรื่องของอะไรใด ๆ ที่จะขายสู่ชาวโลก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ตอบโจทย์ชัดเจนว่า อะไรที่เรา support ได้อะเดี๋ยวเราจะต้องไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าได้บทสรุปแล้ว มากันที่ครบแบบนี้อีกนะ
เอ่อ
เออ
เป็นไปได้ไหมคะที่
แสดงว่า
เอ็ม จี ไอ จะจัดจะจัด เอ็ม ยู เป็นเจ้าภาพ
ครั้งที่เจ็ดสิบสี่
ถามว่าเป็นไปได้ไหมผมก็ต้องตอบว่าเป็นไปได้นะครับ นะฮะแต่ผมยังไม่ได้บอกว่าเป็นไปแล้วนะครับ
ขอไปเที่ยวกันไหมล่ะคะ ไปพัทยาภูเก็ตไหม แล้วมาจบกันที่แบงคอกมาจบกันที่ Impact เมืองทองไหม
แสดงว่า มีโอกาสจริงๆใช่ไหมคุณแอน
มีโอกาสสูงไหมครับ
มีโอกาสที่
มีคนมามีคนเสนอตัวเยอะไหมคะที่จะเป็นเจ้าภาพ
คือเราคนไทยด้วยกัน ตอนนี้เรามองกันอย่างเดียวว่าทำยังไงให้ประเทศนะคะยิ่งเจริญขึ้นไป ยิ่งโดยเฉพาะปลายปี รายรับคือไหลมาเทมาในเรื่องของคำว่าท่องเที่ยวเพราะว่าเราเสาเข็มของประเทศคือการท่องเที่ยว เงินสดที่ไหลเข้ามาคือการท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาคือการท่องเที่ยวพอเราเรามีอีเวนต์ใหญ่ระดับโลกแบบนี้นะคะมันคือ beauty โอลิมปิก ฉะนั้นพอเวลาเข้ามาได้ท่องเที่ยวได้ซื้อของนะคะได้ใช้บริการทั้ง โรงแรมนะคะทั้งในเรื่องของตัวช่างแต่งหน้านะคะเสื้อผ้าหน้าผม ร้านอาหาร ทั้งตั๋วเครื่องบิน transportation ทุกอย่างคือเราได้เงินกันหมดเลยฉะนั้นเป็นอะไรที่ถ้าเรามีโอกาสคนไทยด้วยกันเองนะคะจับมือทำมันก็ยิ่งมีความน่าภาคภูมิใจนะคะ ก็ถ้าเปรียบเทียบเอาจริงๆแล้วก็มากกว่าการที่เราทำงานด้วยกันเองเนี่ยมันมีความภาคภูมิใจมากกว่าการที่เราทำงานกับต่างชาติ นะคะทำยังไงก็แล้วแต่ที่เสริมพลังกันขึ้นมาแล้วทำให้ประเทศไทยเจริญเติบโตนั่นแหละคือวัตถุประสงค์หลักครับ
กับพี่ณวัฒน์ถ้าเกิดสมมติว่ารับเป็นเจ้าภาพเป็นคนจัดในครั้งนี้
ครับ
ก็จะก็จะสองสองครั้งเลยนะครับหมายถึงว่าสอง
สองเด้ง